เอเรสท์ แพรกษา บ้านแฝดและบ้านเดี่ยวโครงการใหม่ ทำเลดีติดถนนใหญ่แพรกษา บ้านที่จะมาเติมเต็มช่วงเวลาของชีวิต พบประสบการณ์พิเศษ สร้างคุณภาพชีวิตและสังคม ในระดับความสุขที่มากที่สุด จากรสิกา พร็อพเพอร์ตี้ จำกัด ที่ตั้งโครงการติดถนนใหญ่แพรกษา อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการค่ะ นอกเขตโรงงานอุตสาหกรรม สงบเงียบและเป็นส่วนตัว พร้อมการเดินทางที่สะดวกสบาย ใกล้รถไฟฟ้าและทางด่วน ใกล้รถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีแพรกษา แปดจุดเก้า กิโลเมตร ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนวงแหวนรอบนอกด้านตะวันออก และใกล้สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ สามารถเชื่อมต่อถนนบางพลีตำรุ ถนนเทพารักษ์ ถนนสุขุมวิทสายเก่าได้สะดวกค่ะ ใกล้สถานที่สำคัญอื่นๆ ทั้งสถานศึกษา เช่น โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสมุทรปราการ โรงเรียนปทุมคงคาสมุทรปราการ ใกล้โรงพยาบาลเช่น โรงพยาบาลจุฬารัตน์สามอินเตอร์ โรงพยาบาลบางนา โรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการ และใกล้ศูนย์การค้า เช่น เมกาบางนา โรบินสันสมุทรปราการ บิ๊กซีบางพลี เป็นต้นค่ะ เอเรสท์ แพรกษา เป็นบ้านแฝดและบ้านเดี่ยวบนที่ดิน ห้าสิบแปด ไร่กว่า มีบ้านจำนวน สามร้อยยี่สิบเจ็ด ยูนิตค่ะ จุดเด่นคือเป็นบ้านโครงการใหม่ที่ออกแบบสะท้อนชีวิต แนวคิดแบบสแกนดิเนเวียน คือความเรียบง่าย การใช้ชีวิตอย่างมีสมดุล กลมกลืนเชื่อมต่อกับธรรมชาติ เพื่อชีวิต สังคม และสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนค่ะ ภายในโครงการมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ โดยแบ่งพื้นที่ออกเป็น สอง โซน คือ Red Space ที่มีสระว่ายน้ำระบบเกลือ แยกสระผู้ใหญ่และสระเด็กค่ะ ห้องฟิตเนส ห้อง steam Co-working Space ส่วนอีกโซนคือ Green Space มีเลนจักรยาน ลู่วิ่ง สนามเด็กเล่น พื้นที่กีฬาค่ะ อีกทั้งยังมีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี ค่ะ มีแบบบ้านให้เลือกดังนี้ บ้านแฝดสามห้องนอนที่ดินเริ่มต้น สามสิบแปดจุดสี่ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ตารางเมตร สามห้องนอน สามห้องน้ำ สองที่จอดรถ ชั้นหนึ่งเป็นพื้นที่นั่งเล่นรับแขก เชื่อมต่อมุมรับประทานอาหาร และห้องครัวไทย ชั้นสองเป็นพื้นที่ห้องนอน สามห้อง master bedroom ขนาดใหญ่ พร้อมระเบียงส่วนตัวและห้องน้ำในตัวค่ะ บ้านแฝดสี่ห้องนอนพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยหกสิบสอง ตารางเมตร สี่ห้องนอน สามห้องน้ำ สองที่จอดรถ ชั้นหนึ่งเป็นพื้นที่นั่งเล่นรับแขก เชื่อมต่อมุมรับประทานอาหาร และห้องครัวไทย พร้อมห้องนอนที่สี่ค่ะ ชั้นสองเป็นพื้นที่ห้องนอน สามห้อง master bedroom ขนาดใหญ่ พร้อมระเบียงส่วนตัวและห้องน้ำในตัวค่ะ บ้านเดี่ยวที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ตารางเมตร สี่ห้องนอน สามห้องน้ำ สองที่จอดรถ บ้านเดี่ยวที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบ ตารางวา ราคาเริ่มต้น หกล้านเก้าแสน บาท เอเรสท์ แพรกษา ราคาเริ่มต้น สี่ล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท พัฒนาโครงการโดยบริษัทรสิกา พร็อพเพอร์ตี้ จำกัด สนใจโครงการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์สอง หนึ่งแปดสาม แปดหกศูนย์ศูนย์ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท รัสิกา ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช